อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูจีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่กันด้วยอ่ะมาต่อกันรอบค่ำวันนี้ เออนะกดเข้าเกมอะไรมาดูซะก่อนนี่ เออมีคนขอมาอียิปบุ๊กบอกเราไม่เล่นนานมากแล้วนะครับนะโอ้ไม่เล่นนานมากจริงเกมนี้น่าจะสัก สองเดือนมีนะก็หลังๆพี่คิงว่ามันไม่จ่ายเราก็ด่ากันไปยุยี่เกมนี้เราโดนไปสามสี่รอบติดแล้วรอบหลังที่เราไปมาก็ไม่ได้ตังค์เลยพี่คิงก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับนะอ่ะวันนี้มีกำไรก็เลยกดเข้ามาลองให้ได้แต่ก็ไม่ได้เยอะ เพราะมันวันนี้ก็โดนเกมนู้ไปก่อนแล้วก็เราก็ไปได้คือมานิดเดียวแต่พี่คิงยังหักลบกบนี่ยังได้สักพันนะมั้งนะก็ มานอนไม่หลับมาขยับสักหน่อยเล่นสักเกมหนึ่งก็ได้มาเกมนี้ก็นานๆทีก็แล้วแต่อารมณ์เหมือนกัน มันเป็นเกมคนตีนะพี่เสกเนี่ย บางวันบางวันมันจะเสกบางวันมันจะไม่เสกมันก็ไม่เสกเลยเออแต่ช่วงหลังอยู่ในเกมที่ยืนนิ่งทั้งคู่ก็เลยนะไม่ค่อยได้เข้ามาแล้วก็ จะว่ายังไงดีเกลือจริงช่วงหลังพี่ยิงว่ามันเกลือมากก็เลยแบบ ไม่ค่อยโอก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เออ ช่วงไหนที่มันดีเราก็จะบอกว่าดีเออแต่ช่วงที่ไม่ดีมันเยอะกว่าช่วงที่ดีแค่นั้น เออ เกมเก่าๆช่วงนี้ เออที่ได้ตังค์อยู่วันนี้ที่พี่คิงไปมาแล้วพี่คิงไม่ได้ลงเพราะกูลืมอัด เออกิเลน บอกไว้ก่อนวันนี้ได้ตังค์มาอีกแล้วเกมกิเลนเออเหมือนจะดีนะช่วงนี้นะพี่คิงว่าโอเคเลยเออนะแต่วันนี้เราลืมเราลืมอัดคลิปก็เลยไม่ได้ลงเออแต่วันนี้พี่คิงได้มาตอนเย็นเกมกิเลนบอกไว้ก่อนแล้วกันได้มาพันหนึ่งนะ นั่นแหละเกมเก่าๆช่วงนี้นะแล้วแต่อารมณ์ เราก็เดาใจเราทางไม่ค่อยจะถูกช่วงนี้นะเราก็เล่นมั่วๆตัวๆแต่ช่วงนี้พี่คิงเล่นวนมั่วแล้วเออเกมเก่าเกมใหม่กูเล่นหมดนะช่วงนี้นะ อ่ะมาตัวคุณเดิมก่อน แต่เกมนี้เดือนกว่าๆแล้วมั้งที่ไม่ได้เข้ามาเกินเดือนแน่นอนนะ เกลือมากกูบอกเลยว่ายืนนิ่งเงินกรึบสองตัวเนี้ยอุ๊ย ไอเอาเว้ยยกแล้วเว้ยยกแล้วเว้ย อุ๊ย เอหนึ่งโอ้โหโอ้โหเอหนึ่งโอ้ยไอ้เหี้ยไวคู่ อะโตย เย็ดพร้อม โอ้ เสียของศาสตร์ มึงดูเมื่อกี้เกือบได้แล้วอุ้ยเจ โอ้ นี่อะไรเนี่ยวันนี้วายวอลสองสามดอกแล้วเนี่ย เออ เออหือ สีมน โอ้ช็อตสวยๆหลายดอกเนี่ยวายกรอบแบบสองเบิ้ลสองเบิ้ลอืมเอาแล้ว เออเอาแล้ว อืมหืมกูว่าโดนนี่มีสิทธิ์เรียบร้อย ไอสัตว์ลายสวยๆเสือกไม่จ่าย เนี่ย มันเกลือช่วงหลังมันเกลือเกลือเกิน อะโตยสิบห้าบาทแม่นี้ลายนี้ควรจะอยู่ด้านในเมื่อกี้ อู้ อืม มีโอ้โหโอ้โหสามบาท อืม โอ้ เงียบกริบเลย เคสองไม่ได้ โอ้ เอาใส่หมดแม็กไปเลยแล้วกัน ห้าตัวลูก ห้าตัวลูก ไม่ลงเพื่อนครับ แต่เมื่อกี้ที่เลื่อนๆดูมาจองมากันพรึบเลยใช่ไหมสองสามคนติดๆเมื่อกี้มาจองหนึ่ง อยากลองเหมือนกันมาจองช่วงนี้ มีคน request มาเหมือนกันแต่พี่คิงรู้สึกว่าช่วงหลังเราไปมาไม่ค่อยได้ตังค์พี่คิงเล่นไม่ค่อยสมพงกันเลยว่ะเกมแบบแนวปั่นๆจ๋าๆเนี่ยเออ วายไปดิโต้ โอ้โหไอสัตว์มีนกเสกหมา วายไปดิโต้อย่างเงี้ยมาจองอย่างเงี้ยเออ ไอ้นี่ไอ้เหี้ยเกมนกแก้วอย่างเงี้ย นกแก้วนี่เกมเหี้ยมากนะกูบอกมึงเออพี่คิงเข้าฟรีวันนี้ ไม่ใช่วันนี้เล่นไปก่อนหน้านี้สองวันวันสองวันแล้วจะไม่ได้แล้วนะเข้าฟรีไปสองทียังไม่จ่ายสักไม้หนึ่งอืม ไม่รู้จะเค็มไปไหน สิบช่องสามโอ้โห เต็มลำ เต็มลำ อืมเรียบร้อยคิวมาอย่างนี้จบสิ้น โอ้ไม่ผ่านเลย นี่ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยเนี่ยห้าร้อยเนี่ย อืม อืมเรียบร้อยหายไปแล้วห้าร้อยเอาเพื่อดี เอามาเพิ่มหรือแยกย้าย โอ้แต่เกมแม่งเกลือมากเลยดูจากการจ่ายแต่ก็มีจังหวะยกยกอยู่เหมือนกันแต่ลายคำนวณไม่ค่อยดีเลยว่ะ อืมอ่ะ เอาสักห้าร้อยก็ได้มาเออเดี๋ยวถ้าไม่จ่ายก็นะมึงกับกูห่างกันอีกสองเดือนอ่ะเอออ่ะแป๊บนึงไหมครับ มา ห้าร้อยสุดท้าย กดมือก่อนมา แต่ดูทรงแล้วนะครับ ไม่ค่อย work เลย แต่เดี๋ยวถ้ามันเจ้าเจ้าหรือเข้าแบบ ได้กำไรแบบได้ทุนคืนกูก็อาจจะเลิกนะ ดูแล้วดูทรงว่าฝืนไม่น่าจะรอดอือหือ ค่อนข้างจะเค็มเลยวันนี้ดูจากการคำนวณแล้วมีไม่มีไม่เยอะ มาไปครับ มาดูกันว่าเราจะโดนสามไม้รวดไหม แต่ไม้แรกมันจะสวยสัตว์คำนวณแทบตาย จังหวะวายคู่โคตรเยอะเลยสัตว์ว่าวหมด อืม นี่เอปั๊บอืมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห โอ้เซกเค เออโอเคโอ้หลุดหลุดหลุดดอกนี้หลุด มา มา อะตุยสัตว์หมา ไอสัตว์หมา ไม่ใช่คำหยาบนะด่านี่นะ ช่องกูจะบินไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเข้าใจว่าเราพูดคำหยาบ เออมันเป็นหมาจริงๆนะเออ เอออุ้ย อุ้ยตรงนี้สวยอยู่ เคหนึ่งทีโวยโอ้โหเนี่ยลายแบบนี้ไม่ได้เลย ดู เนี่ยเราได้ เค หนึ่งปุ๊บเราได้ลุ้น A มึงเห็นไหมเต็มกระดานเลยเนี่ยเห็นยัง อืม อืม โอ้กำไรแล้วร้อยหนึ่ง ขอเยอะกว่านี้ได้ไหมลูกเออโอเคเคอุ้ยสวยสวย โป๊ะโอ้โหเอเขนเอเขนได้หมดโอเคเอ้ยโอเครอดแล้วรอดแล้ว รอดแล้ว อ่า สิบมาสิบมาคิวอีกดอกหนึ่งโอเคหลุดหลุด โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แหม่นะเมื่อกี้ถ้ากูถอดใจนะ เอ้ย เอ้ย ยังไงอือหือ อืม มี อือหือ ได้ทุนคืนแล้วครับ กำไรอยู่น้อยหนึ่ง กำไรอยู่น้อยหนึ่งอุ้ย อะโต้ยเข็นเข็นเข็นสไลด์โบ๊ะก็ดอกนี้สวยไอ้เหี้ยวายตั้งแล้วมึงเห็นไหมคู่ไหมมึงเห็นไหมคู่ไหม ดอกนี้ปับเข้าไปเรียบร้อยไปครับจบเลย เจ เจไอ้ยา โอ้โหย ดูดอกนี้สัตว์ อีกแล้วโอ้ ตัวอะไรก็ได้ดอกนี้ดูเยี่ยจริงๆได้สองพันแน่ๆมีคูณ ดูโอ้นี่ นี่ถ้าเคลียร์ได้สักช่องหนึ่งได้ตุ๊กตาต่อแน่นอนโอ้โหมันครับ ติดเสือกมีตัวเดียวเนี่ยดูเห็นไหม โอ้ อีกนิดนึง โอ้รอดเฉย อืม มา ผมคอยดูคลิปนี้มีคนบอกออกไปปรับสูตรไปแน่นอน อืม อืม ไป โอ้ได้แล้ว เจ็ดร้อย ไม่เป็นไรสักไม้หนึ่งให้มันได้พันหนึ่งกลมๆแต่ถ้าไม้นี้ไม่จ่ายกูเลิกแล้ว ไม่น่าอยู่เลยไหมครับ เหนื่อยเหนื่อยจิตเหนื่อยใจ เออ โอ้ย โอ้ย อะโต้ยอะโต้ย โอ้โหเสกยังไงให้ได้ตัวเดิมไปตัด อืม เฮ้ย มาแล้วลูกพ่อ มาแล้วลูกพ่อไม้คู่ไม้คู่อยู่ตรงนั้นสิบมาแล้วมันโอเคเอ้ยยังได้อยู่ไหมครับ โป๊ะเปียะวายหนึ่งตัวแล้วแล้วแล้วเออโอเคอู้อู้อู้ โอเค สวยสวยเปิดแรกสวย เอาเว้ยเอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย อืม อืม อุ้ยโอ้ยอย่าเสียกสิบหลายดอกเนี่ย อืม อืม เฮ้ยดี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 เปิดสวยแล้ว อย่าให้มันเสียของอย่าให้มันเสียของไอสัตว์เจ็ดหมุนกู เออ เคเคโอ้โหเคแล้วทำไมไม่สลับช่องกันล่ะเพื่อนเอ้ยเออ ปะโท อีกสักไม้ อืม อืมโอ้ยโอ้ย โอ้ยแหมนะ โป๊ะอืม โอ้ยโอเค ห้าตัวมาปะครับ มันโหลดช้าจังเลยมาเอาอันเดิม อย่ามันนงมันนวงอะไรทั้งสิ้น อือหือ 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 อืม มี อือหือ นี่ทำไมนี่ไม่จ่ายนี่สรุปวันนี้เราซื้อกันห้าหกไม้จ่ายอยู่ไม้เดียวมาเมื่อกี้เนี่ย เออ เข็มปี อืมดู อืม อืม กูดูตรงว่าจ่ายไม้เดียวจริง โอ้เสกบัฟโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ดู พอโอ้แยกย้าย จริงวันนี้ หกไม้ห้าไม้จ่ายอยู่ไม้เดียวจริงเออโอ้ทำเมื่อกี้ ไม้เมื่อกี้ไม่จ่ายนี่คือจบแล้วนะกูหมดแน่ๆแล้วพันหนึ่งดูโอ้เป็นครับพอหกร้อยยังดีที่ยังรอดกลับมาได้เหมือนที่บอกเมื่อกี้ถ้าเอาแค่เท่าทุนก็น่าจะเจ้าแล้วแหละโอ้แต่มันก็ได้มานิดนึงนี่เมื่อกี้จะได้เกือบเก้าร้อย เก้าร้อยใช่ไหมเก้าร้อยเออแต่มันอยากได้กลมๆมันก็ไม่ได้ก็เอาแค่นี้แหละนะอ่ะโอเคบ้างครับโอ้โหถือว่าปิดจ็อบสวยที่รอบเย็นกับรอบค่ำเราได้ตังค์เออได้เจ้ากิเลนมันที่บอกเมื่อกี้ต้นคลิปนะเกมที่พี่คิงเล่นไปตอนเย็นแล้วมันได้ตังค์แต่เราไม่ได้ลงวันนี้ก็มีเกมกิเลนเออช่วงนี้เหมือนจะดีพี่คิงว่าคูณเยอะแล้วก็ได้หมุนเยอะด้วยได้เท่าที่เฉลี่ยก็สิบหมุนคูณสอง สิบเอ็ดหมุนคูณสองอะไรอย่างเงี้ยเออก็ถือว่าสูงนะอ่ะโอเคไหมครับพอแล้ววันนี้พักผ่อนพอหอมปากหอมคอเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามยมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ